สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ เป็นไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด pcp หลอด 32 มิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ นี่ร่องเกตสองข้างนะครับ ซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นช่องใส่ควิกเติมลมนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มือสอดรองแก้มข้างเดียวนะครับ ยิงมือขวา มีตาไม้ด้วยนะครับ ตรงรองแก้ม แกะลายกันลื่นหน้าหลังครับ ครอบไกอาลูสีดำ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ
Niggas in my grill tryna phase me.